เนี่ยจะ ฟังได้จากเวที ด้านหน้านะครับแล้วก็พบกับอ่างเถิดเทิงแล้วก็กันเดอะสตาร์นะครับ
เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา ลม อยู่ลำพังเพราะหวังลมลม กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ
นายกด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าเลยครับนายกครับ
ทุกวันมันเหมือน
ด้านหน้าเลยครับ
กันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกรา
เป็นตัวนำเลยฮะเป็นตัวนำ
อีกนานไหม
ผู้นำเขาเรียกอะไรนะฮะเขาเรียกอะไรนะฮะ
ได้หรือเปล่า
พอไหม
หากว่ามันยืด
อ่า leader leader เออ
แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อ
อ่าผู้นำเต้นพร้อมไหมครับ
แต่กลัว
เดี๋ยวเรา
ไม่ตัดใจ สุดท้ายคน
ไม่ไม่ดัง
ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจ
มัน มันดังเพราะสะท้อนอะไรเนี่ย
มันรักเธอ
อย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมัน เอาเชิญเลยครับ
ได้ยินไหมคะ
สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ
จะ เอาตรงไหนดี ตรงเนี้ย
รักพี่กันมากๆจากกลุ่มเพื่อนเด็กเตรียมค่ะ